ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนักเรียนพยาบาลทาสิชาวิทาทองนะคะ มาจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะ
ค่ะ ชื่อนักเรียนพยาบาลณัฐการแก้วป้องปกนะคะ ชั้นปีที่ 4 มาจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนักเรียนพยาบาลชมพูนุชรูปงามมาจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะได้มาฝึกฝนนะคะทำสถานการณ์สมจริงนะคะเป็นช่วยผู้ป่วยนะคะจากสถานการณ์ไฟไหม้นะคะมีแผลเบิร์นค่ะก็รู้สึกว่ามีความสมจริงแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ทำนะคะแล้วก็มีหลักการพยาบาลนะคะของแต่ละส่วนค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้มารับบทเป็นพยาบาลในโซนสีเขียวนะคะก็ได้ทำงานร่วมกับแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เห็นถึงได้นึกถึงสถานการณ์จริงมากขึ้นมีความสมจริงค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะสถานการณ์แบบสมจริงมากเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับบทเป็นพยาบาลสีแดงค่ะก็เหมือนกับการที่เราได้นำความรู้ทั้งหมดนะคะที่ได้เรียนมาใน4ปีมาขมวดใช้ในวันนี้ร่วมกับแพทย์ร่วมกับทุกคนที่อยู่ในสถานการณ์ค่ะก็สถานการณ์สมจริงมากๆค่ะก็ทำให้การฝึกออกมาเรียบร้อยดีค่ะ